สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจักจั่นจากแคลน We Did It นะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันละกันเนาะแบบถือว่าเป็นการรีวิวนะคะ แบบรีวิวสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการอัปเดตที่เพิ่งอัปเดตไปเมื่อคืนนี้นะคะ รู้สึกว่าจะอัปเดตประมาณสักเที่ยงคืนตีหนึ่งหรืออะไรประมาณนี้ ถ้าถ้าคลาดเคลื่อนเรื่องเวลาแบบต้องขออภัยนะ แต่ว่ากว่าจะอัปเดตเสร็จน่าจะประมาณตีสามกว่าๆนะคะ คือจันก็รออยู่จนประมาณตีสามครึ่งเลยนะ แล้วก็พอเข้าเกมมาก็เลยแบบจัดการสอยเอ่อ Bomb Tower มาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอ่อวันนี้เราจะมาถือว่าเป็นการคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันนะ เพราะว่าแบบจันก็ยังแบบยังไม่ค่อยคุ้นชินกับ interface ตัวใหม่สักเท่าไหร่ก็ลองใช้ไปแค่เอ่อนิดๆหน่อยๆนะคะ เอ่อมาดูที่หน้าจออันดับแรกเลยนะ สิ่งแรกที่เข้ามาปุ๊บเห็นเลยคือเรื่องของ shop นะคะ shop เนี่ยเอ่อจะมีเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรเป็น special deal นะคะ เป็นแบบเอิ่มส่วนลดพิเศษหรือว่าเงื่อนไขพิเศษนะที่แบบเขาจะเสนอมาให้เราซึ่งแต่ละคนจะได้ไม่เหมือนกันนะ ก็จะมี Town Hall แปด แพ็ค Town Hall เก้า แพ็คอะไรเงี้ยเนาะถ้าสมมุติว่าเอออย่างตอนที่เข้ามาตอนแรกนะ เงื่อนไขตัวเนี้ยมันจะเป็นแบบบวกทองกับเอ่อเจ้าตัว Bomb Tower อันใหม่นะคะ แล้วก็บวกด้วยเพชรก็จะราคานี้นะ แต่ว่าพอเหมือนกับพอจันซื้อ Bomb Tower ไปแล้วนะคะ จันไม่ได้ซื้อจากดีลนี้นะ ก็ซื้อซื้อจากในนี้นะคะ ธรรมดาเลยก็ใช้ทองไปสองล้าน พอเราซื้อไปปุ๊บเนี่ยดีลตัวเนี้ยตัวเงื่อนไขข้อเสนอตัวเนี้ยมันก็จะเปลี่ยนให้นะคะ ก็เหมือนกับของบ้านแปดเหมือนกัน ถ้ายังไม่ซื้อเขาก็จะเสนอเป็นแบบบวกด้วยทองหรือเอ่อบวกด้วยทองและ Bomb Tower นะคะอ่ะโอเค คราวนี้มาดูอะไรเพิ่มเติมกันดีอ้ออย่างหนึ่งที่เข้ามาปุ๊บสังเกตเห็นเลยตอนแรกจันเอ๊ะสังเกตดูหลังชื่อตัวเองว่า เอ๊ะทำไมแบบหลังชื่อตัวเองมันมันมีอะไรแบบเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ นั่นก็คือตรงตรงนี้ อุ๊ปส์นะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ เอ้า เดี๋ยวนะทำไมมัน <laughs> เออมันใกล้หน้าจอมากไปนะคะอ่ะตรงนี้ชี้เอาแล้วกันนะคะ วงไม่ได้ ตรงนี้นะ พอเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะก็จะมีแบบว่าเอ่อมีโปรไฟล์เรานะคะ อุ๊ยตายละ ฉันเพิ่งสังเกตว่าแบบเลขถ้วยสวยมากนะ แล้วก็แบบเป็นสี่ คือจะชอบเลขสี่สี่แปดแปดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ก็พวกเบอร์มือถือเบอร์อะไรต่างๆ ก็ชอบให้มีสี่สี่แปดแปดนะคะ เอ่อ แล้วก็จะมีตรงโซเชียลนี้นะคะ ตรงโซเชียลนี้พอเราคลิกเข้าไปนะ ก็จะเห็นว่ามีคน add friend เรามานะคะ เราก็เข้าไปดูด้วยว่า friend ตอนนี้เรามีใครบ้างนะ แล้วก็มี friend request นะคะ friend request ตัวนี้หมายความว่าเรายังไม่ได้ add เขาเป็นเพื่อนนะคะ เขาเป็นฝ่าย add เราเข้ามานะ เอ่อ จันยังขออนุญาตไม่รับใครละกันเนาะ เพราะว่าจันไม่แน่ใจว่ามันรับเพื่อนได้สูงสุดกี่คนนะคะ แล้วก็ถ้าจันรับคนใดคนหนึ่งเดี๋ยวคนที่เหลือก็จะแบบงอแงนะว่าแบบ เอ้ยทำไมไม่อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เข้าใจกันนิดนึงนะคะ ไม่ใช่ไม่อยากรับนะ แต่ว่าเดี๋ยวคนที่สนิทสนิทกันหมายถึงว่ารู้จักกันเป็นการส่วนตัวอะไรเงี้ย เกิดเขาอยาก add เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราจันจะรับไม่ได้ คือจันไม่แน่ใจว่ารับเพื่อนได้อุ๊บว่ารับเพื่อนได้สูงสุดกี่คนนะคะ ก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตยังไม่รับใครละกันเนาะ เอ่อ แล้วก็ช่องตรงนี้นะคะ ช่อง ช่องตรงนี้ Search Player นะคะ ก็คือว่าให้เรา search หาเพื่อนหรือว่าคนที่เราอยากจะ เอ่อ add เข้ามาเป็นเพื่อนนะคะ เขาจะให้เติมตัวเลขลงไปตรงนี้นะคะ ไม่ได้ เดี๋ยวนะ <laughs> เขาจะให้เติมตัวเลขนะคะ ลงไปตรงนี้นะ เอ่อ ตัวเลขตรงนี้มาจากไหนนะคะ ตัวเลขตรงนี้ก็จะมาจากตรงนี้ เราคลิกเข้าไปที่หลังชื่อของเราหรือว่าของเพื่อนเราก็ได้นะคะ อย่างเช่นสมมุติว่าจันจะเข้าไป เอ่อ ดูของคนอื่นนะ จันก็จะเข้าไปที่ clan search หา clan ของเขาก่อนนะคะ แล้วก็ เอ่อ เข้าไปดูชื่อนะคะ สมมุติว่าจันจะ add คุณบอยเป็นเพื่อน จันก็คลิกเข้าไปแล้วไปดูตรงโปรไฟล์ของคุณบอยนะคะ แล้วก็จะเห็น เอ่อ มี มีแท็กที่เป็นตัวเลขของคุณบอยอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ก็เราก็จำนะคะ ตัวเลขตัวนี้นะคะ แล้วก็เอาไปกรอกใส่ช่องเมื่อกี้นี้นะคะ ช่อง ช่อง อื้อหือ พูดผิด คือถ้าวันนี้พูดผิดจันขออนุญาตไม่คัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวจันต้องออกไปทำงานแล้ว แล้วก็เมื่อคืนนี้แบบนอนตีสี่ครึ่งนะคะ <laughs> ทำให้แบบตื่นมาเบลอมาก ก็ถ้าพูดผิดอะไรไปก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ข้อมูลอะไรถ้าจันให้ข้อมูลผิดพลาด อันนี้ออกตัวไว้เลยทุกคลิป ถ้าจันให้ข้อมูลอะไรที่ผิดพลาด จันจะแก้ไขข้อมูลเอาไว้ที่ช่อง description หรือว่าช่อง เอ่อ รายละเอียดนะคะ ที่ข้างใต้คลิปนะ แล้วก็อาจจะเม้นบอกไว้ในช่องคอมเมนต์ด้วย เพราะฉะนั้น เอ่อ อ่าน เอ่อ ดูคลิปเสร็จแล้วยังไงรบกวนช่วยอ่านในช่อง description ข้างล่างให้ด้วยนะคะ เอ่อ อะไร อะไรเพิ่มเติมดี <laughs> อะไรอีก เดี๋ยวนะกำลังเบลอ อ๋อ โอเค มีอีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ เอ่อ ตัวนี้นะคะ เนี่ย ตัวเครื่องมือมันบังจังเลย ตัวนี้นะคะ กดปุ่มนี้เข้าไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นการสร้างทหารนะคะ ซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวจันจะสร้างให้ดูนะ พอเราคลิกเข้าไปนะคะ ก็อันนี้จันเคยรีวิวไปแล้วเนาะ ใน ในการอัปเดตใช่ไหมคะ แต่ว่ายังไม่เคยลองใช้ให้ดูเลย คือหน้าจออันเนี้ยเราจะสามารถทำได้ทุกอย่างนะ ตั้งแต่ขอทหารเพื่อนก็ได้นะคะ ถ้าเกิดจะขอทหารเพื่อนนะ เราก็จะกดที่ปุ่มตรงที่เป็นรูปคนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวจันจะกดเข้าไปนะคะ อ่า ก็แล้วก็สามารถที่จะ edit ได้ด้วยนะคะ ว่าเออเราจะเอาทหารตัวไหนออกไหม เราจะสร้างใหม่ยังไงบ้างนะคะ ก็กด edit ได้เลยนะ แล้วก็พอมาตรงช่อง Train Troop เนี่ย ต่อไปเราไม่ต้องแบบมาเลือก barrack แล้วนะ คือเราจะเอาอะไรกี่ตัวก็แบบจัดไปได้เลยนะคะ แต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นเหมือนมีไฮไลท์เป็นสีชมพูที่ทหารเราตรงนี้ก็คือว่าสนามเราเต็มอยู่นะคะ แต่ว่าที่มันพิเศษมากๆเลยที่จันชอบมากคือเราเข้ามาที่ Quick Quick Train นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าทหารที่จันมีอยู่ตอนนี้มี สองร้อยยี่สิบ unit แล้วนะ คือทหารพร้อมออกไปปล้นแล้วนะคะ ก่อนออกไปปล้นจันก็แค่มากดตรงนี้นะคะ คือเขาจะให้เราเลือกเอาไว้ได้นะว่าแบบ เอ่อ เราจะเลือกสร้างทหาร previous army นะคะ ก็คือทหารเซตล่าสุดที่เราเพิ่งใช้ไปในการในการออกไปรบครั้งที่แล้วนะคะ เขาเรากดแค่ตรงนี้กด train ตรงนี้เขาก็จะสร้างชุดเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมทั้งน้ำยาทั้งทหารให้เราหมดเลยนะคะ เอ่อ หรือว่าอย่างจันจันตั้งไว้เป็นเซตไททันตัวนี้คือเราตั้งชื่อได้นะ เขาก็จะออกมาเป็นทหารเซตที่เราตั้งได้เลยนะคะ กดแค่ตรงคำว่า train ตรงนี้อย่างเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าเราอยากจะแก้ไขทหารเราก็เข้าไปกดตรง edit นะ อันนี้ set war นะคะ จันก็ตั้งเอาไว้แล้วนะคะว่าโอเคเรากดอย่างนี้นะ คราวนี้เดี๋ยวจันจะลองเอ่อตั้งทหารให้ดูนะคะ เออจันบอกก่อนว่าพอเวลาที่เรา เวลาที่เรามีทหารเต็มอยู่แล้วอย่างเงี้ย อันเนี้ยจันมีทหารเต็มอยู่แล้ว สองร้อยยี่สิบ unit แต่พอเรากด train นะคะ เดี๋ยวจันกด อ่ะจันกด train ปุ๊บใช่ไหมคะ พอกด train ตรงนี้เราเข้าไปดูตรง train troop ก็จะเห็นว่าเนี่ยทหารมันมาเองเลยนะคะจำนวนทหารที่เราแบบเคยใช้เนี่ยเขาจะขึ้นมาเองนะ แล้วก็เวลาในการสร้างแต่ละตัวลดลงค่อนข้างมากนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดดีอย่างหนึ่งนะ แล้วเขาจะสร้างไปเรื่อยๆเลยนะคะ คือพอตอนไหนสร้างเสร็จแล้วเขาจะติ๊กเป็นเครื่องหมายถูกไว้ แล้วก็สร้างรันต่อไปเรื่อยๆ คือเดี๋ยวนี้เมื่อเช้านี้จันลองปล้นแบบแป๊บเดียวก็ปล้นได้ สามสี่ รอบนะ เพราะว่าพอปล้นเสร็จกลับมาคือทหารเสร็จแล้ว <laughs> ไม่ต้องรอเลยนะคะ แบบเออดีมากเลยนะคะอันนี้ เอ่อ คราวนี้มาลองตั้งทหารนะ จันจะคลิกไปที่ตรงนี้นะคะ เนี่ยคำว่า Army สาม ตัวนี้นะ จันจะลอง ลอง ลองสร้างชุดอะไรดีอะ สมมติว่าจะลองสร้างเป็น เอ่อ Go Hog ละกันนะคะ ไม่ค่อยได้ใช้สูตรนี้เลยอะจำไม่ได้ สร้างอะไรบ้างนะคะ ก็ อ่าลองเลื่อนดูนะคะ สมมติว่ามีโกสองตัว สมมุตินะ อันนี้ไม่ใช่จริงๆนะคะ อย่าสร้างตามนะ เอ่อ สมมุติว่ามีหมูสักสิบแปดตัวนะคะ แล้วก็มีระเบิดสักสี่นะ แล้วก็ที่เหลือก็เป็นพ่อมดแล้วกันเนาะ พ่อมดสักสิบสองนะคะ แล้วก็มีตัวล่อแคลนเป็นอะไรดีอะ เอ่อ ตัวล่อแคลนก็เป็นหมูแหละมั้งนะ งั้นเอาหมูไปยี่สิบแล้วกันนะคะ แล้วก็ อุ๊ย จะเต็มแล้วอะ งั้นก็เอามินเนี่ยนไว้ช่วยเก็บกวาดสักสองตัว โอเค อันนี้คือจันไม่ได้ใช้จริงๆนะคะ ลอง ลองตั้งให้ดูเฉยๆ พอเราใส่ทหารเสร็จปุ๊บ มันครบ สองร้อยยี่สิบ ยูนิตนะ เราก็ เอ่อ ไปเลือกที่น้ำยานะคะ สมมติว่าจันจะเลือกน้ำยาเป็นยาแผ่นดินไหวสักสามขวดนะคะ แล้วก็ยา Healing Spell สามขวดนะ เสร็จแล้วจันก็จะเซฟไว้นะคะ กดคำว่าเซฟ นี่เห็นไหมคะ ก็จะมาแล้วนะ ก็จะเป็นทหารเซต อุ้ย <laughs> ก็จะเป็นทหารเซต Go Hog นะคะ จริงๆเป็น Double Go Hog แหละนะ อื้อหือ คือเสียงก็แย่นะคะ เหมือนกับจะไม่สบาย รอบนี้น่าจะไม่สบายแรงนะ เพราะว่ามีคนรอบข้างไม่สบาย <laughs> มาไอใส่หลายคนเลยนะคะ คิดว่าเสียงก็แหบลงไปเรื่อยๆนะ อ่ะ โอเค คราวนี้ เอ่อ จบเรื่องการสร้างทหารให้ดูแล้ว มาที่อะไรต่อเนาะ อ่ะ จบการสร้างทหารให้ดูแล้ว มา มาลองปล้นให้ดูแล้วกันนะคะ เอ่อ ปล้นด้วยเซตโกเลมเปก้านะคะ ก็จริงๆจันเรียกว่าเซตไททันนะ เพราะว่าตั้งแต่จันขึ้นมาอยู่ไททันจันใช้เซตนี้ตลอดนะ ก็แบบบ้านเป็นแบบบ้านกันสามดาวนะคะ คือค่อนข้างจะฉีก X-Bow แล้วก็ฉีกอาวุธแบบแยกออกจากกันนะคะ เหมือนกับจันเคยเห็นแบบบ้านนี้ใน ในอินเทอร์เน็ตเลยนะคะ น่าจะ น่าจะจัดตามในอินเทอร์เน็ตนะ แต่ว่าจันไม่เคยบุกบ้านลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ก็ตอนแรกลุ้นๆเหมือนกัน เอ๊ะ จะแป๊กไหมเนี่ย <laughs> นะคะ แล้วลอง เดี๋ยวเราลองสังเกตดูนะว่า เอ่อ เจ้าเทสลาถ้ามีอันไหนที่จับเปก้าแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ หาดูซิ มีเปก้าตัวไหนเดินไปสังเวยชีวิตให้กับ <laughs> เทสลาบ้างไหม ไม่กล้า ไม่กล้า speed เร็วๆเลยนะคะ เปก้าจะอยู่ไหนหมด โอ้ย เข้ากลางเมืองไปหมดเลยนะคะ นี่นี่นี่รอสังเกตนะคะ เปก้าตัวนี้ นี่กำลังเดินเข้าไปหาเทสลาแล้วนะคะ แต่เทสลายิงเป็น single target นะ ดังนั้นพอโกเลมเดินนำหน้าไปก่อนเนี่ย เอ่อ เจ้าเทสลาก็จะจับที่โกเลมก่อนนะคะ ดังนั้นเท เอ่อ เทสลาก็ตอนนี้ไม่ได้จับอยู่ที่เปก้านะ ดังนั้นเปก้าก็เลย ยังอยู่รอดปลอดภัยดี เอ้ย นี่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  มีตัวหนึ่งถูกเปก้าจับแล้ว อ้าว เปก้าโดนป้าควีนเราสอยร่วงไปแล้ว <laughs> ฮือป้าควีน หนูจะดูสักหน่อยว่าแบบเปก้ามันโดนเทสลาจับแล้วมันตายง่ายไหม ป้าก็ยิงเทสลาหนูพังซะละ โอเค ไม่เป็นไร ก็คือถ้าตามอัปเดตที่จันเคยบอกเอาไว้นะคะ ก็ตัวของเทสลาเองจะถูกตัดความสามารถไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูในข้อมูลตรงนี้นิดนึง info ของเขาจริงด้วยนะคะ เมื่อก่อนนี้นะ ตรงนี้นะคะ ตรงแบบ favorite target ตัวนี้นะคะ เขาจะเขียนว่าเป็นเปก้านะคะ แล้วก็คูณสองนะคะ ก็คือถ้าเกิดโดนเปก้าจะมีพลังคูณสองนะจ๊ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะอยู่ ก็เปก้าก็น่าจะอยู่รอดปลอดภัยได้ง่ายขึ้นนะคะ รวมถึง Giant Bomb ด้วยนะ Giant Bomb ก็เมื่อก่อนนี้นะคะ Favorite Target ตัวเนี้ยก็จะเขียนว่าเป็นแบบ Hog นะคะ Hog Rider เนี่ยคูณหนึ่งจุด อุ๊ปส์ คูณ หนึ่งจุดห้า นะคะ เมื่อก่อนจะเขียนไว้แบบนั้นนะ แล้วทำไมจันลบไม่ได้ <laughs> เอ้ย ตายแล้ววันนี้แบบนอนน้อยมากนะ เหมือนสมองสั่งการช้า อ่า โอเค คราวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันในเรื่องของว่า เอ่อ ตัวของ Bomb Tower นะคะ ก็ใช้อะไรอัพเท่าไหร่ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวต้องมีคนถามแน่เลยนะคะว่า เอ่อ สูตรเนี้ยที่ฉันเคยบอกนะคะ สิบห้า Valkyrie บวกด้วย เอ่อ Queen Walk และ Bow Walk เนี่ยยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะ ในเมื่อณตอนนี้เนี่ยเลือดของ เอ่อ Bowler ถูกลดลงแล้ว เดี๋ยวจันให้ดูแบบเร็วๆก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อไปค่อยมาเจาะดูกันทีละบ้านทีละบ้านอีกทีนะคะว่า Bowler ยังไหวไหมนะคะ ในเมื่อเลือดถูกลดลงแล้วนะคะก็ในเคสที่เอา Bowler ไปเดินเดี่ยวๆเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยไหวเหมือนกันนะ แต่ว่าถ้ามีนางฟ้าคอยให้เลือดแบบเนี้ยก็ ก็เดินได้ไม่ไกลเท่าเดิมนะคะเนี่ย แต่ว่าก็ยังยังถือว่ายังพอใช้งานได้อยู่ แต่ว่าอาจจะต้องระวังระวังในการปล่อย Bowler นิดนึงนะคะ ก็อย่าให้ไป เอ่อ รับอาวุธทีเดียวหลายๆป้อมมากเกินไปนะคะ ก็ถ้าโดนสักแค่ทีละป้อมสองป้อมถือว่ายังพอไหวอยู่นะ แต่อันนี้คือ เอ่อ เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่เป็นยังเป็นบ้านเก้าไม่ตันนะคะ ดังนั้นก็เลยยังไม่ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวรอดูอีกทีละกันว่าถ้าเป็นบ้านเก้าตันๆจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้บ้านเก้าตันๆลองใช้เป็นสูตร Double Go Hog ดูนะคะ ก็เดี๋ยวใช้ให้ดูนิดนึง ก็เป็นคุณบอยไปบุกเมื่อเช้านะคะ อันนี้หลังจากเกมอัปเดตแล้วนะคะ แต่ว่า หลังจาก game อัปเดตแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ย เอ่อ คนที่ไปบุกเองก็ได้เปรียบตรงที่ว่า เอ่อ Giant Bomb ไม่คูณ ไม่คูณ หนึ่งจุดห้า เท่ากับหมูใช่ไหมคะ แต่ว่าก็มี ยัง ยังตัดสินไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอก เพราะว่า คนที่เป็นฝ่ายตั้งรับเขายังไม่ได้ใส่ไอ้ตัว Bomb Tower นะคะ ถ้าเกิดใส่ Bomb Tower ลงมาจริงๆแล้วนะ เอ่อ หมูจะใช้ได้ดีมากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวเราค่อยเอาไว้อัปเดตกันอีกทีวันหลังเนาะ วันนี้ถือว่าให้ดูผ่านๆก่อนนะคะ ถือเป็นการแบบพูดคุยกันนะคะ ค่ะ คราวนี้เราจะมาพูดกันแบบเร็วๆนิดนึงในเรื่องของ Bomb Tower แล้วกันนะคะ ซึ่งเป็นป้อมตัวใหม่นะว่า เอ่อ ค่าก่อสร้างนะคะ ในเลเวลแรกก็อยู่ที่ สองล้านนะคะ เวลสองอยู่ที่ สามล้านห้านะ เวลสามอยู่ ห้าล้าน เวลสี่อยู่ที่ เจ็ดล้านนะคะ เวลห้าอยู่ที่ เก้าล้านนะคะ โอ้โห แพงระยิบระยับดีเหมือนกันนะคะ ระยะเวลาก็ตามนี้เลยนะคะ เวลหนึ่ง สี่วัน สอง หกวันนะคะ สาม แปดวัน สี่สิบวัน แล้วก็ ห้าสิบสี่วันนะคะ เอ่อ สร้างได้ที่ Town Hall เริ่มที่ Town Hall แปดนะคะ Town Hall แปดเนี่ย อัพได้ถึงเลเวลสองนะ แล้วก็ Town Hall เก้านะคะ อัพได้ถึงเลเวลสาม Town Hall สิบ อัพได้ถึงเลเวลสี่ Town Hall สิบเอ็ด อัพได้ถึงเลเวลห้านะคะ ในเรื่องของ weight ตรงช่องนี้ก็คือหมายถึงเป็นคะแนนที่เราเอาไปบวกนะคะ เวลาที่ใช้ในการจับคู่วอลนั่นเองนะ เอ่อ จะเห็นว่าคะแนนค่อนข้างสูงนะ ถ้าเทียบกับ ตัว เดี๋ยวนะ ถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะ อย่างเช่น อย่างเช่น Archer Tower อย่างเงี้ย weight แค่ weight ก็คือน้ำหนักนะคะ น้ำหนักที่จะถูกบวกเพิ่มเข้าไปนะ ตัวนี้จะเป็นป้อมธนูนะ ป้อมธนูก็ weight บวกขั้นต้นแค่หนึ่งร้อยนะคะ แล้วก็ทุกๆเลเวลก็จะบวกไปเท่านี้นะคะ ก็ดูตามตารางนี้ได้เลยเนาะ เอ่อ ส่วนใครถามว่าดู weight ที่ไหนก็ดูตามในคลิปเลยนะคะ จะมองเห็นในช่อง ในช่อง ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะคะ ก็ search หาแล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนะ อุ๊ปส์ กะว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะเนี่ย แต่กลายเป็นเหมือนจะยาวแล้วนะคะ ถ้าเราลองเทียบกับตัวอื่นๆที่ weight weight ที่คิดว่าจะหนักๆนะ อย่างเช่น X-Bow เนี่ยก็ยังแบบแค่ สามร้อยห้าสิบ เองนะคะ ยัง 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 weight น้อยกว่า ยังน้ำหนักน้อยกว่า เอ่อ ตัว Bomb Tower อีกนะ แต่ว่าบวกแต่ละขั้นของ <laughs> X-Bow นี้ค่อนข้างบวกเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ พูดคร่าวๆไว้เท่านี้ก่อนละกัน แต่ว่าอยากจะให้เจาะลึก มากกว่านี้อะไรยังไงก็เขียนบอกกันอีกทีละกันเนาะ อันนี้คลิปมันค่อนข้างยาวแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการพรีวิวหลังจากอัปเดตให้ฟังละกันนะคะ เอ่อ ชอบหรือยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะ อยากดูคลิปแบบไหนเขียนบอกจันไว้ได้ใต้คลิปนะคะ ถ้า เอ่อ ไม่ลืม <laughs> จะทำให้นะคะ แต่ว่าจันเป็นแบบปลาทองนิดนึงนะคะ ความจำค่อนข้างสั้น ก็สำหรับวันนี้เท่านี้ก่อนละกันเนาะ Have a nice day นะคะ ขอให้มีความสุขในทุกวัน สวัสดีค่ะ